หลายคนคขไม่รู้ว่าตั้งแต่เท s l a I P O ไปนะครับในช่วงประมาณปี2012เนี่ยอีลอนมัสยังไม่เคยได้รับเงินเดือนเลยสักบาทนะครับจากเทส l a ทำให้ในช่วง30ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นข่าวลบๆของเทส l a หลายอย่างว่าเอยอีลอนมัสไม่โฟกัสกับเท s l a เลยตอนเนี้ยต้องบอกว่าบอดและผู้ถูอนเทส l a ไม่แฟกกับอีลอนมัสเพราะเขาทำให้เราเยอะมากในฐานะผู้ดืนเทสลาเนี่ยมาหลายปีแต่เขาไม่เคยได้รับเงินเดือนเลย ถ้า Elon Musk สามารถทำให้หุ้นเทสลาเนี่ยจากวันนี้ที่มูลค่าหนึ่ง trillion โตขึ้นได้10เท่าภายใน10ปี Elon Musk จะได้เงินผลตอบแทนหนึ่ง trillion ดอลลาร์หรือว่า1ล้านล้านเหรียญนะครับกีต้าหรือประมาณ30ล้านล้านบาทผมเลยตั้งคำถามต่อมาว่าถ้าแพ็กเกจนี้ผ่านนะวันที่6กอะคุณคิดว่า Elon Musk จะทำงานหนักให้เทสลาไหมในเมื่อวันนี้แอสเซทต่างๆที่เทสลา Elon Musk มีไม่ว่าจะเป็นกับ SpaceX XAI เนี่ยทั้งหมดรวมกัน Elon Musk จะมีเงินแค่200ล้านบิลเลียนแปลว่าถ้าเขาทำแพ็กเกจคอมเพนเซชั o n นี้สำเร็จเนี่ย ทรัพย์สินเขาจะเพิ่มทันที5เท่า <the> money. คุณคริสสวัสดีค่ะ,คะขอชวนคุยอีก EP หนึ่งนะคะเป็นภาคตอบเพราะว่าเห็นช่วงนี้ราคาหุ้นเชสลาร้อนแรงมากคือถ้าดูรอบ3มเดือนเนี่ยก็ขึ้นมาประมาณเกือบเกือบสีซนแล้วนะคะคแล้วก็เข้าใจว่าน่าจะมาถึงจุดที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อสําคัญคที่วันนี้คุณคริสคงจะช่วยแชร์ค่อยๆล่อให้พวกเราฟังนะคะขอถอยไปอยู่ที่จุดที่เป็นจุดตั้งต้นที่กิตา้าอยากชวนคุณคริสมาคุยก่อนอะไรทําให้ราคาหุ้นเทสลาขึ้นมาขนาดนี้ ได้ครับผมว่ามี2-3แฟกเตอร์นะครับที่ทำให้หุ้นเทสซาขึ้นมาแรงขนาดนี้แต่ต้องบอกเสิร์ฟพกิต้าว่าตอนนี้ไม่ใช่แค่หุ้นขึ้นมา4 0เในสามเดือนหรือว่าขึ้นมาเกือบ2เท่าแล้วตั้งแต่วันที่ทรัมป์เลเวเรชันเดย์นะแต่มีความสำคัญคือวันศุกร์ที่เพิ่งปิดตลาดไปอะกิตา้าถือว่าเป็นปิดวีคลี่ที่ออร์ทามไฮ h ด้วยนะครับ<ะ>เพราะฉะนั้นเราพูดถึงในมุมมองของเทคนิคนะในเรื่องของการเทรดเนี่ยก็เลยเป็นจุดสำคัญที่นักลงทุนทุกคนควรจะหันมามองละเพราะว่า วิกล right right? ี parfois, ่โคลส์ไฮสุดในรอบออทามไฮพูดอย่างนี้แล้วกันเราก็จะดูว่าโมเมนตัมมันไปต่อหรือเปล่าใช่ไหมครับก็เลยอยากจะชวนทุกท่านมาคุยในเรื่องนี้กันนะครับต่อมาแฟกเตอร์มี2อสอย่างในสัปดาห์ก่อนสองสัปดา์ก่อนเราคุยกันไปแล้วในเรื่องของโรบอทแท็กซี่ที่ผมกับกีตาชวนทุกท่านมาวิเคราะห์มาคุยกันว่าทําไมจุดวันนี้เทสซาเขาใกล้มากๆแล้วที่จะเปิดบริการโรบอทแท็กซี่อย่างเต็มรูปแบบวันนี้เขาไปทดลองกันในเมืองออสตินเท็กซัสแล้วก็ที่แคลิฟอร์เนีย ใช่ไหมครับที่เบย์แอเรียเนี่ยแล้ววันนี้ก็กลังจะข้ามไปจุดอื่นๆของเทสซาสแล้วก็ในรัฐแอริโซนาอีกนะครับต,ต่างๆนานเนี่ยวันนี้ดิเวล็อปเมนต์กำลังเกิดขึ้นมากมายต่อหน้าพวกเราเพราะฉะนั้นข้อที่1เลยคือโรบอตแท็กซี่นะครับแต่ปัจจัยที่2เนี่ยที่เราต้องคุยกันเลยก็คือเรื่องของอีลอนมัสก์คอมเพนเซชันแพ็กเกจนะครับเพราะว่าเดี๋ยววันเดือนพฤศจิกาเนี่ยนะครับจะมีงานประชุมแชร์โฮเดอร์ครั้งใหญ่ของ Tesla ซึ่งหลายๆคนเนี่ย ก็คงได้ยินข่าวกันแล้วว่าทางบอร์ดของเทสลาเนี่ยกลงังจะนำเสนอ compensation package หรือว่าแพ็กเกจผลตอบแทนของอีลอนมัสครั้งที่3นะครับซึ่งใหญ่มากๆใครที่อ่านในหน้าข่าวก็จะรู้แล้วว่าอีลอนมัสจะได้เงินผลตอบแทน1นึ่ง trillion ดอลลาร์หรือว่า1ล้านล้านเหรียญนะครับกิตาหรือประมาณ30ล้านล้านบาทถ้าเขาทาตาม compensation package นี้สำเร็จนะครับพูดง่ายๆคือ ถ้าอีลอนมัสสามารถทำให้หุ้นเทสลาเนี่ยจากวันนี้ที่มูลค่า1นึ่ง t r i l โตขึ้นได้10เท่าภายใน10ปีนะครับก็อีลอนมัสจะได้ไปเลยผลตอบแทนหนึ่ง t r ยมันเยอะมากครับวันนี้มากกว่า gdp บ้านเราเป็นเท่าตัวคนคนนึงจะได้ผลตอบแทนมากขนาดนี้คุณคริสเล่าใฟังหน่อย compensation package หรือว่า package ผลตอบแทนของอีลอนมัสเนี่ยมันมีที่มาที่ไป Contact ยังไงทำไมเขาไม่รับเงินเดือนเป็น CEO ปกติทํางานไปรับเงินเดือนไปแล้วก็ทุ่มเททําเพื่อบริษัทไปนะคะต้องมารอ compensation package หลายคนคงไม่รู้ว่าตั้งแต่ Tesla IPO ไปนะครับในช่วงประมาณปี22 0เนี่ยอีลอนมัสยังไม่เคยได้รับเงินเดือนเลยสักบาทนะครับจากเท s l a นะครับหรือว่าจะได้มาสัก2-3ดอลลาร์โดยเป็นทางกฎหมายแต่ก็คือแค่หลักดอลไม่กี่ดอลลาร์นะครับแต่ว่าตั้งแต่อีลอนมัสรั run เทสลมาเนี่ย อิลลามัสเขาไปนีโกเชตกับบอร์ดว่าผมไม่ต้องการเงินเดือนแต่ผมขอ Compensation Package หรือว่าผมขอเอาผลตอบแทนผมอะไปผูกกับหุ้นถ้าผมทำให้บริษัทเติบโตได้ดีนะครับมียอดขายเติบโตมีราคาหุ้นที่สูงขึ้นผมขอผลตอบแทนเป็นหุ้นหรือว่า s t o c k option ในมือผมนะครับแพ็กเกจแรกที่อีลอนมัสได้รับจากเท s l a เนี่ยมันคือปี2012ซึ่งมูลค่าแพ็กเกจนั้นจะประมาณ แค่ประมาณ10บิลเลียนนะครับตอนนั้นกีตต้าในอดีตนะครับก็เยอะนะสิบบิลเลียนอ่ประมาณหมื่นล้านนะครับสองพสิบสองอิลมัสก็ทําให้คุณเทสซาโตเลขกลแรกที่สำเร็จวันนั้นผมจะไม่ได้โตขึ้นกี่เท่าแต่ก็มีหลักประมาณ10เท่าเหมือนกันนะครับจนมาถึงปี2018ันิบแจินีทุกแพ็กเกจครับเขาจะให้เวลาอ e ีลอมัสประมาณ10ปีนะครับแต่ว่าสุดท้ายอ e ีลอมัสอาชีพเป้าซึ่งบอกว่าเป็นเป้าที่เวอร์มากนะกีตต้าเขาอาชีพได้ก่อนเวลาเสมออย่างปี2012ก็เหมือนทำได้เสร็จภายใน2016 ประมาณนี้4ปีนะครับก็ได้คอมเพนเซตไปแพ็กเกจที่1กระจบ2018ผู้ทือหุ้นเท s l a ก็เลยเอ,ออก c ชลเดอร์ออกแพ็กเกจใหม่วันนั้นบริษัทเท s l a น่าจะอยู่ประมาณ50บิลเลียนนะครับวันนั้นมูลค่า50บิลเลีนก็มีเป้าบอกที่อีรอนต้อทำให้บริษัทเนี้ยโตจาก50บิลเลียนเป็น5 0 0แสนล้านหรือที่ราคาหุ้นตอนนี้ประมาณ200เหรียญน,นะครับภายใน10ปีเหมือนกันนะครับ แต่ครั้งที่2เนี่ยอีลอ Musk ทำได้สำเร็จภายในแค่3ปีประมาณ2021เนี่ยถ้ากีต้าจำได้หุ้นเทสซาก็มีเซิร์ชครั้งใหญ่หลังจากที่เขาสามารถขายรถ e ีในสเกลใหญ่ได้โดยไปทั่วโลกใช่ไหมวันนั้นเนี่ยเป็นครั้งนั้นได้สำเร็จแต่แพ็กเกจเนี่ยมันเป็นที่มาของความคอมพล็เค์ของหุ้นเทสซาในช่วง5ปีที่ตั้งแต่ปี2015ปีที่ผ่านมาเนี่ยแพ็กเกจเนี่ยมันมีผลกระทบต่อหุ้นเทสซาอย่างรุนแรงมากนะครับก็คือวันนั้น พอหุ้นพอเทสลาขึ้นมาเป็น500ร้อยบิลเลี่ยนได้จริงอีลอนมัสทำสัญญาสำเร็จแต่กลายเป็นว่าแพ็กเกจที่เขาจะให้เงิน50บิลเลี่ยนกับอีลอนมัสเนี่ยมีผู้ถือหุ้นบางคนมองว่าไม่แฟร์นะครับซึ่งต้องบอกผู้ถือหุ้นคนนั้นก็คือมีคนที่ถือหุ้นเทสลาอยู่แค่200หุ้นเท่านั้นหรือเงินไม่กี่หมื่นบาทนะครับไปฟ้องกับคอร์ทที่เดลาแวร์แล้วบอกว่าผมคิดว่าการที่บริษ,ษัทเทสลาจะต้องจ่ายเงินให้ซ e o ที่50บิลเลี่ยนเนี่ยมันเยอะเกินไป ซึ่ง50บิเลียนก็คือมันก็เยอะมากจริงกิตาห้าสิบเลียนห้าหมล้านเหรียญมันคือกี่กี่แสนล้านบาทก็ล้านล้านสิหลายล้านล้านบาทนะใช่ไหมครับซึ่งโดยปกติเราก็จะงงว่าเอ๊ะผู้ถูอหุ้นไปฟ้องปุ๊บทำไมล่ะในเมื่อผู้ถือหุ้นเขาก็โหวตอัูพมาแล้วบอร์ดทุกอย่างอัูพัตมาหมดแล้วใช่ไหมครับแต่ปรากฏว่าขอร์ทกี่ดิมเลอรงเปนะครับคิตารตีกับ สารดับฟ้องแล้วมีคำวินิจฉัยยังไงคะบอกว่าเออโคดซีอีโอไม่ควรจะได้เงินผลตอบแทนสูงถึง50บิลเลียนเนะในครั้งเดียวเพราะว่ามันก็เยอะมากจริง50บิลเลียนเขาก็บอกว่ามันมากไปสำหรับผลตอบแทนให้ซีโอนะครับเทสล่ายื่นอุทธรณ์แล้วครั้งที่2ก็ไม่ผ่านนะครับก็เลยเป็นคลาสสิกสั่งว่าอีลอนมัสเนี่ยทำแพ็กเกจสองพสิเนี่ยได้สําเร็จภายในปี2021แต่ว่าผ่านมาแล้วเนี่ยปี22 23 24จนถึงปีนี้สองพยี่สิ อีลอนมัสยังไม่เคยได้สต็อกออปชันนั้นมาในมือหรือไม่เคยได้เงินจากเงินก้อนนั้นเพราะว่าไปติดคําสั่งศาลไปติดคําสั่งศาลก็นี่แหละครับมันเลยเป็นเรื่องใหญ่ของเท s l a ที่คนไม่รู้นะครับถ้าผมจะเล่าข้ามไปก่อนก็คือว่าทํำให้ในช่วง30ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นข่าวลบๆของเท s l a หลายอย่างว่าเออีลอนมัสไม่โฟกัสกับเท s l a เลยอีลอนมัสเอาเวลาไปทํา Xai ไปทํา Twitter ใช่ไหมครับ SpaceX อย่างอื่นแบ่งเวลาให้รัฐบาลทําโดชอย่างเงี้ย Elon Musk ไม่ได้โฟ,ฟกัสกับเทสลาแต่ที่มาที่ไปก็คือว่าตอนนี้ต้องบอกว่าบอร์ดและผู้ดูนเทสลาไม่แฟงกับ Elon Musk เพราะเขาทําให้เราเยอะมากในฐานะผู้ด,ดูอนเทสลาเนี่ยมาหลายปีแต่เขาไม่เคยได้รับเงินเดือนเลยนะครับแต่ว่าวันนี้แคตตาลิสมันกำลังจะเปลี่ยนไปที่อยากชวนเพื่อนมาคุยเนี่ยเพราะว่าหลังจากที่ Elon Musk เข้าไปทำหลายอย่างเนเรื่องของโดชให้โ n นดัลทรัมอะไรต่างๆเนี่ยแล้วมันไม่สำเร็จต้องบอกเขาโดน ไล่ออกมานะอันนี้โหจริงๆคุยยาวแล้วเนี่ยเขาทำไมโดนไล่ออกมาเขาพยายามจะเปลี่ยนแปลงอเมริกาเพราะว่าในแผนใหญ่ที่เขาอยากจะทําพามนุษย์ไปดาวอังคารเนี่ยถ้าอเมริกาเกิดล่มก่อนเพราะว่าเดบครายสิตเนี่ยมันจะทำให้แผนทุกยอย่างเขาพังเพราะฉะนั้นอีลอนมัสก์เขามองแล้วความเสี่ยงในแผนของเขาที่เขาพยายามมีแต่ละคอมพานีเนี่ย SpaceX Tesla Neuralink อ่ uh, า XAI เนี่ยอุปสรรคของเขาที่จะไปถึงดาวอังคารไม่ใช่บริษัทเขาเองแต่เป็นเรื่องเดบครายสิตของอเมริกา ซึ่งเขาพยายามเข้าไปแก้แล้วแต่ไม่สําเร็จเขาโดนไล่ออกมาเขาก็เลยบอกว่าโอเคถ้าผมแก้ปัญหากาบเมืองซึ่งไม่มีทางแก้ได้แล้วผมพยายามแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เขาจะพามนุษย์ไปดาวอังคารหรือว่ากอบกู้อเมริกามาด้วยการสร้างบริษัทที่สุดยอดในโลกก็คือทํากองทัพหุ่นยนต์ทํา AI ที่ดีที่สุดในโลกเพื่อสร้างอีคอมมี่ออสเกลต่างๆสร้างผลตอบแทนมาใช่ไหมครับก็เลยเปที่มาว่าทําไมเขาถึงจะ โฟกัสได้เนี่ยเขาก็เลยไปคุยกับบอร์ดแล้วก็เลยไปที่มาว่าหลังจากที่เขาออกมาจากการ์ดเมนต์เนี่ยบอร์ดก็เลยในที่สุดบอกว่าได้โอเคตกลงกันแล้ววันนี้คอมเพนเซชันแพ็กเกจต่อไปของอีลมัสก็คือจะให้เงิน1นึ่ง trillion ซึ่งวันนี้มันก็ดูมโหฬารนะกีต้าแต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยววันที่6กเดือมิถุนายนเนี่ยผู้ถือหุ้นเทซ่าก็จะอัพพรูฟอีกเพราะว่าถ้าอีลมัสจะได้เงิน1นึ่ง trillion เนี่ยคือคุณต้องทําให้เทซ่าโตเป็น10ทริลเลียนซึ่งมันต้องโต10เท่ามันก็เป็นเป้าหมายที่สูงมมาากกตตออนนี้คืเ็ แคปของเทสลาอยู่ที่เท่าไหร่หนึ่ง t r i l l i o พอดีเลยครับตอนนี้แต่แพ็กเกจนี้จะให้ผลตอบแทนอีลอนมัสหนึ่ง trillion ใช่ครับใช่เท่ากับมาร์เก็ตแคปณปัจจุบันนี้เท่ากับมาร์เก็ตแคปณปัจจุบันแต่มันจะเป็นแค่สิเปของมาร์เก็ตแคปในอนาคตค่ะซึ่งอันนี้มันก็เลยเป็นคําถามที่หลายคนที่ติดตามเทสลาแต่อาจจะบอกไม่ชอบเพราะว่าอีลอนมัสไม่โฟกัสใช่ไหมผมเลยตั้งคําถามต่อมาว่าถ้าแพ็กเกจนี้ผ่านนะวันที่6กอะ่ะคุณคิดว่าอีลอนมัสจะทํางานหนะักให้เทสลาไหมในเมื่อวันนี้ แอสเซทต่างๆที่เทสลาอีลอนมัสก์มีไม่ว่าจะเป็นกับ SpaceX XAI เอซไอเนี่ยทั้งหมดรวมกันอีลอนมัสก์จะมีเงินแค่200ร้อยบิลเลียนเพราะว่าถ้าเขาทำแพ็กเกจคอมเพนเซชันนี้สำเร็จเนี่ยทรัพย์สินเขาจะเพิ่มทีห้5เท่านะครับเพราะฉะนั้นมันก็คืออินเซนティブมันเริ่มออไลน์แล้วไงว่าเพราะฉะนั้นอีลอนมัสก์ก็จะมาโฟกัสกับเทสลาถ้าเกิดว่าคอมเพนเซชันแพ็กเกจนี้ผ่านผมก็อยากให้เพื่อนๆนักลงทุนเนี่ยจับตากับคอมเพนเซชันแพ็กเกจนมันไม่ใช่เรื่องเล่นเลยมันไม่ใช่ว่่าแแบบเเอออ๊ะะก็็ปนนคขง แต่มันเป็นแชลเอร์ที่สําคัญที่สุดในรอบ10ปีเลยก็ว่าได้นะครับเพราะเราอย่าลืมว่าในปี2018เนี่ยเทสอีลอนมสัสก์ไม่ได้ผลตอบแทนนะไอ้เงินต่างๆที่เขานำไปใช้ซื้อ Twitter ไปลงทุนกับ XA i ต่างๆเนี่ยมันเป็นคอมเพนเซชันแพ็กเกจจาก2,012ของเขาอยู่นะครับต้องบอกส่วนตัวอีลอนมสัสก์รู้สึกว่ามันไม่แฟร์มากที่เขาเขาไม่ได้อ่ m คอมเพนเซชันนี้แล้วก็ในทางกับการวันนี้เขาบอกถ้าเขาอยากจะสร้างกองทัพหุ่นยนต์หรือกองทัพ AI ในเทสลาเนี่ยเข,า,ขาอยากจะมี Vote แชร์ในเท s l a 25%เขาก็เลยไปต่อรองคืออันนี้อาจจะฟังดูแล้วมันแปลกเนะแต่ที่ Elon m u ไปต่อรองแพ็กเกจกับบอร์ดอะว่าเขาต้องขอผลตอบแทน1นึ่ trillion อนะกิตาแล้วเขาไม่ได้ของเดือนเพราะว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่เขาต้องการนะไม่ใช่ตัวเงิน1นึ่ trillion นั้นแต่เขาต้องการผลโหวตในบริษัทเท s l a ว่าเขายังมีผลโหวตอยู่25%อยู่ซึ่ง ถ้าวันนั้นกีตา้ารุดดึกขึ้นดูดเขาทําให้เทสลาไปได้สิบร r i l l i o n แล้วอะถ้าเขารับเป็นแค่เงินฟิกส์ครับไม่ได้อิงกับราคาหุ้นอ,ะอ่ะุ่มูลค่าแอสเซทเขาผลหรือว่าโหวตพาวเวอร์ hmm. ในเทสลาเขาก็จะไม่โตขึ้นใช่ไหมมันก็เลยเป็นที่มาว่าทําไมเขาถึงขอสิบเปอร์เซ็นของมาร์เก็ตแคปเพราะว่าวันนี้เขาถืออยมาสิบห้าเปอร์เซ็นตของเทสลาถ้าเขาได้มาเพิ่มอีกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะทำให้เขามีโบอดที่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งเขาบอกว่าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมากเพียง ดเรกชันที่เขามองว่ามันดีและเซฟกับมนุษย์หรือก็คงจะไปตรงกับเป้าหมายเขาที่จะพามนุษย์ไปดาวังคารได้นะครับแต่กับการมันก็ไม่ได้มากพอเขาไม่ต้องการทั้ง50%เพราะว่าเขาบอกถ้าเขา,เขามี50%เนี่ยวันหนึ่งเขาจะทำอะไรที่มันอีวลกับโลกเราหรือทําอะไรที่ไม่ดีเนี่ยคนส่วนใหญ่อีก75%จะได้รวมตัวกันหวต Against เขาได้ว่าโอเคไม่อยากให้สิ่งนี้ผ่านในเทซานี่ก็เลย เป็นที่มาที่ไปว่าทำไมแชร์เขาด้วยคนนี้สำคัญมากแล้วถ้าเกิดว่ามันผ่านจริงซึ่งผมเชื่อว่าผ่านนะเราจะเห็นอีล n m u สคนใหม่แล้วเราจะเห็น product และสิ่งใหม่ๆออกมาจาก Tesla เพราะว่าอีลมัสสจะต้องดันราคาหุ้นให้ได้10เท่าและในอดีตที่ผมเล่าให้กีต้าฟังคือทั้ง2012แล2018ะ2018เขาทำให้หุ้นโต10เท่าได้ภายใน4ปีนะเขาไม่เคยรอถึง1ิปีเลย follow the money